เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ เจ๊แขกฟาดศิโรตม์บอกตบหน้ารัฐบาลยังไงมีแต่ฝ่ายค้านให้เลือก ใช่ความของเจ๊แขกจริงๆด้วยไอ้เราก็ไม่ทันคิด นะครับ เพราะอะไรฮะแอดมินไปดูคะแนน นะ คะแนนจากเลือกตั้งคราวที่แล้วแล้วก็มาเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย ฝั่งพลังประชารัฐเนี่ยมีตั้ง 20,000 คะแนนนะ กับพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้10,000 กว่าคะแนน รวมกันก็ประมาณ 30,000 กว่าคะแนน ซึ่งพรรคเพื่อไทยได้10,000 คะแนน นะครับก็แล้วก็ไปรวมอีกของก้าวไกลก็เป็น 30,000 กว่าเกือบ 40,000 ไอ้เราก็ว่าอ๋อ คะแนนของพลังประชารัฐ ไม่มาผสมกับประชาธิปัตย์ในรอบนี้นี่เอง นะก็เราก็ว่าเอ๊ะมันคะแนนก้าวไกลมันเพิ่มมาจากเพื่อไทยนี่เอง 10,000 เป๊ะๆเลย คนที่เลือกก้าวไกลเดิม นะครับคราวที่แล้วก็เลือกเหมือนเดิมแต่คะแนนเพิ่มมา 10,000 มาจากไหนก็มาจากเพื่อไทยละมั้ง นะ คงไม่มาจากลุงตู่แล้วก็ประชาธิปัตย์อย่างแน่นอน ซึ่งคะแนนมันหายไป 10,000 นะ นะครับเพราะเขาไม่เอามารวมกับประชาธิปัตย์อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันมีแต่ฝ่ายค้านให้เลือกนี่เอง <laughs> นะฮะแต่ก็ไปว่าไม่ได้เพราะว่า อะไรครับ เพราะว่าถ้าไปลงอีกมันก็ตัดคะแนนกันเองอีกประชาธิปัตย์เขาก็เลยลงไปเถอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ทำไมเขาไม่เลือกทางฝั่งพลังประชารัฐลงล่ะ ใช่ไหม นะครับ นะเนี่ยเจ๊แขกฟาดศิโรตม์เลยบอก นะศิโรตม์มาพาดหัวบอกตบหน้ารัฐบาลสสระยองชนะตบหน้ารัฐบาล อะไรนะ เศรษฐาเตรียมปรับโฉมใหม่อะไรเงี้ย <laughs> ก็เศรษฐาเขาโดนถอดออกจากช่องไว้ไง แกเพราะว่าแกเชียร์ส้มมากเกินไปนี่สุดท้ายก็มันเป็นไงมาตบหน้ารัฐบาลอีกรัฐบาลก็เพื่อไทยเนี่ย ก็ยังจะมาตบหน้าสงสัยแกคงแค้นนะ ที่โดน ถีบออกมาจากช่องไว้ นะครับแกก็เลยมาเชียร์ส้มเต็มที่เลยนะ เจ๊แขกแกก็เลยออกมาฟาดเลย นะ ฟาดกันเองแล้วสนุกดีอ๋อนี่แหละกลยุทธ์ของลุงตู่มันสุดยอดจริงๆนะ ให้ส้มกับแดงก็ฟาดกันเอง นะฮะ โอ้โห งานนี้นะครับสนุกสนาน นะกลยุทธ์ลุงตู่นี่สุดยอดซุนวูเลยนะเนี่ยนะครับนะสามก๊กเลยนะเนี่ย นะ ยืมศัตรูมาเป็น มิตรแล้วก็ให้ศัตรูรบกันเอง นะครับนี่แค่เบาๆนะนี่แค่เบาๆนี่แค่เลือกตั้งซ่อมนะเดี๋ยวเลือกตั้งครั้งต่อไปจะหนักกว่านี้ เดี๋ยวส้มกับแดงมันจะหนักยิ่งกว่านี้อีก นะครับเราก็นั่งดูเจ๊ๆไป <laughs> ให้เขาทะเลาะกันไป นะฮะเพราะว่าตอนนี้ทักษิณก็เป็นตัวประกันหงสาอยู่นะ <laughs> ปองดองอยู่นะเว้ยปองดองอยู่นะเว้ยอยู่โรงพยาบาลอยู่นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อย่านะว่าอย่านะว่านะ เนี่ย แผนปองดองลุงตู่นี่ใช้ได้ผลจริงๆให้ทักษิณกลับมาถือว่าเป็นไพ่ ใบเขาเรียกว่า ไพ่เหนือชั้นนะครับเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือทักษิณยังมีลุงตู่นะก็ลองเองไม่ปกป้องสถาบันดูสิเดี๋ยว นะ ลองดูสินะคราวเนี้ย ปกป้องสถาบันจากไอ้พวกส้มเนี่ยนะครับภารกิจสำคัญเลย นะ เอานะ ชนะก็ชนะไปนะครับเดี๋ยว มันชนะก็คราวนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวรอดูเลือกตั้งครั้งหน้านะว่าจะเป็นยังไงสนุกสนานแค่ไหนโอ้โห